กูก็หม่ำมึงเอกชัยแล้วทำไมกูต้องเข้าหามึงก่อน
เออ
สาเหตุที่ต้องรู้จักกันแล้วต้องรักกันเพราะว่าเพื่อนของมันทุกคนคือเพื่อนรักของพี่เอกหมด มันแปลกตรงเนี้ยมันก็เลยต้องคุยกัน
อืม
พักพวกกันหมด
ก็เลย ก็เลยต้องสนิทก็จำใจ
มันก็เลย ไม่จำใจตอนเนี้ยมันบอกว่าพี่เอกอะไม่ใช่เพื่อน
อุ้ย
แต่
เป็นคนในบ้าน
โอ
โอ
ครอบครั้ว
เป็นเหมือนเป็นครอ้บครัวเดียวกัน
เป็นคนในบ้าน
ครอบครัว
คนในบ้านแล้ว
นะครับ
ท่านไม่ใช่เพื่อนผมนะ
อืม
อืม
แต่เว้นวรรคด้วยหน้าถีบมาก
<laughs> เราก็รอลุ้นไง
เอาเวลามันไปเล่นหนังพี่เอกนะ
ครับพี่
มันไม่เคยเอาตังค์นะ
จริงเหรอฮะ
อ่า
จริงสักบาทไม่เคยเอาเลยแล้วเวลาเล่นหนังมันพี่ก็ไม่เคยไปเอาตังค์
ครับ
เริ่มต้นจากครั้งแรกเป็ดไปเล่นหนังเขา
ครับ
อืม
พอถ่ายหนังเสร็จปั๊บจะกลับบ้านมันก็ให้ลูกน้องมันอะเอาตังค์ใส่ซองปึ้งเลยครับแล้วก็ไปส่งให้เราที่รถบอกอะไรบอกนะพี่หม่ำให้เอาตังค์มาให้
อืม อืม
บอกไปบอกมันด้วย แบบ
อ่ะรวย
อุ้ย
รวย
กูรวย
อ่าขอให้รวย
รวยบอกว่ารวยเออ
บอกด้วยกูรวยแล้วกูมีตังค์ไม่ต้องมาให้กูอีก
ๆอ่า เออ
ไอ้สังงัด
อ๋อ เอ
อ่า
อ
หลังจากนั้นก็เอามันมามาเล่นหนังเรา
ครับเราก็ทำเหมือนเดิม
อ่า
เราก็ทำแบบนั้น
เอาซองให้เขาไหม
มาอ่าให้ลูกน้องเอาซองไปให้
แล้วเขาเขาบอกมาว่า
เออ
แล้วมันก็บอกสองรวย
เออ ขอให้พี่รวยๆอ่า
อ่า
สองรวยกลับเลย
กูมีตังค์
เออ
เออ
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
เออ
เออ
แต่จริงๆแล้ว อันนี้พูดก็พูดนะไม่เคยพูดไหนเป็นแผนมันคือเวลามันไปใต้อะเวลามันไปถ่ายหนังพี่มันก็จะบอกว่าท่านไม่ต้องมารับ
ครับพี่
อืม
ท่านไม่ต้องมายุ่งเอาเป็นว่าท่านนัดกองกี่โมงเราบอกเจ็ดโมงเจ็ดโมงผมถึงแล้วมันก็ไปมันจริงๆนะ
อ่า
ครับ
ไปนอนตรงไหนไม่ให้กูรู้
อืม
เพราะมันรู้ว่ากูรู้และอันตราย
มา
มันมันจะถึงอีมดไง
ยังไง อ่า
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจปะ
อ๋อ
ไม่อยากบอกตำแหน่ง
ไปเวลาไหนกลับเวลาไหนซึ่งมันก็ก็เพื่อนมันในใต้ก็เพื่อนกูทั้งหมดนี่แหละ
เออ
แล้วทำไมกูจะไม่รู้
แต่ทำไมกูจะไม่รู้
ขอโรงแรมที่มีโต๊ะสนุก
โรงแรมที่นอนอยู่ประจำนะอย่าคิดว่าไอ้หม่ำจะไปนอนตรงนั้น
เอาเหรอครับ
ใครก็ตามมันไม่เจอแต่กูรู้
อ่า
อืม
เออ
กูไม่อยากพูดให้ครอบครัวมันร้าวฉาน
อ่า
ที่มันบอกว่าเชียงรายเชียงรายเชียงราย โกหกทั้งนั้นแหละ
เออ
ไอ้มามาถนัดใต้มึง
เฮ้ยเออต่อไปถ้าเรียกหม่ำเนี่ยต้องเรียกว่าหม่ำอะไรหม่ำอะไร
หม่ำเชียงรายไม่เอาแล้ว
มามาอะไร
ก็มีอยู่ไม่กี่จังหวัดหรอก
อันไหนดีเลือกมาเลย เชียงรายเลยไม่เลิกอำได้เลย เลิกเลิกอำเลิกอำเลิก
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วเวลาถ่ายหนังกูทุกวันมันให้คิวห้าวันถ่ายวันละนิดวันละนิดวันละนิด
แล้ว
เอาแล้วที่เหลือ
มันให้ห้าวันเลยนะ
เอาแล้ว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 ที่เหลือเขาไปไหนอ่ะ
กูอยู่ในกองกูไม่รู้
อ่า
เออ
แต่มันทำทุกอย่างดีประหนึ่งว่าไม่ให้กูพูดอะไร
เออ
อืม
แต่ว่าหม่ำเป็นคนที่น่ารักมากนะ
อ่า
พี่ไม่ทันแล้ว ไปเยอะเลยเมื่อกี้
ไป
ไม่อันนั้นเราพูดเผื่อคนไปเดาเอาเองว่าแบบจริงมั่งไม่จริงมั่ง
อ่ะ
อ่
อ่า
ครับผม
า
แต่ว่าถ้าเรื่องจริงๆอ่ะหม่ำเป็นคนรักครอบครัว
อ่า
ครับ
นะ
อสรมิตร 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 อสรมิตร